ครับ สวัสดีครับ วันนี้บริษัท NC Center Gate นะครับ จะมานะครับสอนวิธีการนะครับเซตแผงควบคุมตั้งระยะ slow down ของแผงนะครับ รุ่น NC G1 รุ่นนี้นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือให้ทางลูกค้าติดตั้งนะครับให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตรวจเช็คนะครับ ตัว limit switch limit switch ที่ปิดสีส้มนะฮะขึ้นสีส้ม แล้วก็ถ้าเปิดจะเป็นสีเขียวนะครับ ก็ปิดประตูให้สุดนะครับ เสร็จแล้วให้ดันนะครับ dip switch เลข4นะฮะกับเลข6โอเคนะฮะดัน4กับ6เสร็จแล้วให้ปรับ volume นะครับ volume ตัวที่เขียนว่า MT มาตำแหน่งที่ประมาณบ่าย2หรือบ่าย3ประมาณบ่าย2แล้วกันเนาะโอเคนะประมาณบ่าย2แล้วให้ลูกค้ากดปุ่มนะครับ one มันจะมี3ปุ่มนะครับเอาให้กดปุ่มนี้แช่ไว้ ประมาณ4วิมันจะเริ่ม run นะฮะไฟสถานะสีเขียวโชว์ประตูเปิดนะครับ จังหวะนี้จะเริ่มเขียนโปรแกรมระยะของประตูนะครับ ว่ายาวกี่เมตรนะฮะพอไปเปิดสุดนะครับ แล้วมันก็จะปิดเองนะฮะปิดเองอัตโนมัตินะครับ จังหวะที่มันกำลังปิดที่กำลังเซตอยู่ ไม่ต้องกลัวที่มันจะชนนะฮะมันจะเริ่ม slow เลยจะเริ่ม slow ในครั้งแรกเลยนะฮะเริ่มแล้วครับ slow แล้วโอเคมันจะดังติ๊ดติ๊ดสองครั้ง นั่นหมายถึงว่าเราเขียนโปรแกรมเสร็จให้ดัน diff 6ลงครับโอเค diff 6ลงเสร็จแล้วให้ปรับ volume นะฮะไปอยู่ประมาณเที่ยงนะฮะเพิ่มความนุ่มนวลเข้าไปประมาณนี้ประมาณเที่ยงโอเคแล้วลองกดปุ่มดูครับมันจะเปิด soft start ก่อนนะฮะ soft start แล้วก็จังหวะที่ใกล้ๆสุดประมาณ 50 เซนที่เราตั้งเอาไว้ตัว MT นะฮะจะเริ่ม slow down นะฮะ slow down แล้วครับนุ่มนวลครับ slow ของเรานะครับ จะไม่จ่ายไฟแบบกระตุกกระตุกนะฮะจะนิ่มนิ่มนิ่มนวลนะฮะออกตัวก็จะนิ่มนวลโอเคคลิปอาจจะอยู่ประมาณเกือบเกือบ3 นาทีนะใกล้จบแล้วครับจังหวะ slow down ดูนะครับเริ่ม slow แล้วครับ slow นี่เราสามารถเลือกใกล้ไกลนั้นขึ้นอยู่กับการเซตครั้งแรกโดยการปรับ MT ตัวนี้นะฮะMT ตัวนี้ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ